กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี แล้วก็นนทบุรี ซึ่งตอนนี้นี่ถ้าดูจากแผนที่นี้นะครับคุณผู้ชม เป็นเรื่องของกราฟิกนี้นี่มันเป็นเรดาร์ของทาง GISTDA ครับจะให้เห็นเลยครับว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำที่มีการระบายออกมาบ้าง สีส้มก็ถือว่าท่วมเลยนะ สีแดงนั้นหนักกว่าเดิมอีก นี่ครับแผนที่ของ GISTDA แสดงให้เห็นผลกระทบจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาครับสามจังหวัดที่ผมบอกไปนะครับมีปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็กรุงเทพมหานครมหานครนะครับหลังจากระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆนอกจากนี้ยังมีเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงอีกด้วยข้อมูลบนแผนที่ระบุพื้นที่เสี่ยงสีส้มถ้าหากมีการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดน้ำท่วมนี่ฮะรอบๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วถ้าหากว่าเพิ่มปริมาณเป็น สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งวันนี้ระบายเท่านี้จริงๆ สองพันแปดร้อย อย่างต่อเนื่องจะทำให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมก็คือพื้นที่สีแดงครับโฟกัสไปทีละจังหวัดนะคุณผู้ชมปทุมธานีพื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่กระจายตามแนวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสามโคกลงมาถึงเมืองปทุมธานีนะครับส่วนที่นนทบุรีเองพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหลายจุดโดยเฉพาะอำเภอปากเกร็ดแล้วก็บางกรวยอาจจะได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่มันสูงขึ้นกรุงเทพมหานครครับพื้นที่อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเช่นบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่นนทธนบุรียังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแต่จะเห็นนะครับว่าตอนนี้พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบดังกล่าวมันอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำทั้งหมดเลยเออนี่ฮะ
อืม
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามสถานการณ์น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงแล้วก็สีส้มติดตามแผนที่การวิเคราะห์ของ GISTDA เตรียมพร้อมขนย้ายของขึ้นที่สูงซึ่งเชื่อนะฮะณตอนนี้หลายคนขนของแล้วล่ะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันคาดการณ์คือไม่ได้เลยบางคนก็เร่งหากระสอบทรายเอามากั้นแบบนี้ติดตามข้อมูลจากหน่วยงานของราชการอย่างต่อเนื่อง GISTDA ตอนนี้ติดตามสถานการณ์โดยใช้ข้อมูลของดาวเทียมนะครับให้หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องสามารถวางแผนรับมือแล้วก็บรรเทาสถานการณ์ได้อย่างรอบด้านด้วย ไปดูคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติหน่อยครับปริมาณน้ำในเขื่อนณตอนนี้ตอน สิบโมงหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่อยๆไล่ดูนะอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศปริมาณน้ำรวมๆแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขื่อนขนาดใหญ่ตอนนี้เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางเขื่อนนี่เขาบอกว่าเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วด้วย คุณผู้ชมดูภาพจากกราฟิกจะเห็นว่าน้ำจากแม่น้ำปิงนี่ฮะน้ำจากแม่น้ำปิงตอนนี้เพิ่มปริมาณน้ำเขื่อนภูมิพลนะครับตอนนี้น้ำเนี่ยขยับขึ้นจาก หนึ่งถึงสอง วันก่อนจาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งเป เปอร์เซ็นต์ มันจะเต็มความจุของอ่างให้ดูเนี่ยไอเราจะบอกว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะมันก็กระไรอยู่ถูกไหมฮะแต่ให้เห็นถึงความเป็นมาเป็นไปของน้ำที่จำเป็นต้องมีการระบายน้ำต่อว่ามัน เก้าสิบเก้า แล้วอะมันอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองน้ำจากแม่น้ำปิงไหลเข้าที่เขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมฮะมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่น้ำจากแม่น้ำน่านไหลเข้าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็สูงขึ้นตอนนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับส่วนเขื่อนขุนด่านประการชนที่นครนายก ที่มันอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครซึ่งคนก็ลุ้นกันแหละครับว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเขื่อนขุนด่านมีการระบายน้ำออกมามากกว่าเดิมมันก็จะมีผลกระทบแน่นอนซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อืม
นี่คือภาพรวมของปริมาณน้ำในเขื่อนของไทยเราตอนอาประมาณสัก สิบโมงที่ผ่านมาของวันนี้นะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่พี่กล้ารายงานไปนะคะว่าเรื่องของการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาลงมาณเวลานี้นะเพิ่มเป็น สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ถูกครับ
ถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะวันนี้นะคะมีหลายคนเป็นกังวลว่าเอ๊ะพอเมื่อระบายน้ำแบบนี้ข้อกังวลว่าสถานการณ์น้ำจะท่วมเหมือนกับตอนปี ห้าสี่ หรือไม่ซึ่งตอนนั้นถือว่าทั่วทั้งประเทศเลยนะคะตั้งแต่ต้นปีจนปลายปีทุกคนเดือดร้อนหมดเลยเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็ผิดพลาดจนหลายคนเป็นกังวลก็เลยอยากจะลองให้ท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์ดูได้สอบถามค่ะทีมข่าวใหญ่ของเราสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะท่านอาจารย์บอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ระบายอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ถ้าไปแตะถึง
ครับ
สามพัน น่าห่วงค่ะ น่าห่วงมากๆและณเวลานี้ถือว่าเลยสถานการณ์วิกฤตจากปี หกห้า มาแล้วถ้าใครจำตอนปี
ครับ
หกห้า ได้ปี หกห้า เนี่ยค่ะถือว่าสถานการณ์น้ำท่วมหนักแล้วนะแต่น้อยกว่าปี ห้าสี่ แต่อาจารย์บอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูปี ห้าสี่ คุณผู้ชมปี ห้าสี่ ตอนนั้นน่ะเราเจอพายุหลายลูกถูกไหมคะการบริหารจัดการน้ำมันผิดพลาดโดยน้ำเต็มเขื่อนเกินความจุแล้วก็เจอฝนเติมลงมาอีกช่วงนั้นนะถ้าใครจำได้ผนังกั้นน้ำก็แตกหลายจุดเจอน้ำทะเลหนุนอีกหนักทั้งประเทศค่ะถือว่าไทยเราตอนนั้นตอนปี ห้าสี่ เนี่ยเผชิญกับอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ โดยเหตุการณ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ยืดเยื้อจนปลายปีพื้นที่ประสบภัยกระจายตัวอยู่ในทุกภูมิภาคของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือภาคกลางที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักเป็นระยะเวลานานหลายเดือนไม่เว้นแม้แต่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ประสบสถานการณ์น้ำท่วมหนักสุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีถ้าดูสถิติคือเราจะเห็นชัดมากว่าปี ห้าสี่ คือมันหนักนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ส่วนปี หกห้า เนี่ย อาจารย์บอกว่ามันก็ถือว่าหนักแต่หนักน้อยกว่าปี ห้าสี่ โดยปี หกห้า นั้นน่ะไทยเราเจอทั้งฝนเจอทั้งพายุ
ครับ
แล้วก็ถูกท่วมไป สิบสอง ล้านไร่ในทุกภาคนะคะ หกสิบเก้า จังหวัด คุณผู้ชมถูกท่วมหมดเลย ซึ่งอาจารย์กำลังจะทำให้เห็นว่าไอ้วันเนี้ยณเวลาเนี้ยค่ะ รองศาสตราจารย์ดรเสรีท่านวิเคราะห์ว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงกับปี หกห้า แล้วมีโอกาสแตะเหมือนปี หกห้า เลยค่ะเนื่องจากว่าเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนื่องจากต้องไปดูว่าจะกระทบตรงไหนบ้างซึ่งปี หกห้า มีพนังกั้นน้ำเนี่ยมันแตกหลายจุดแต่ปีนี้ก็ต้องมาดูว่าจะมีพนังกั้นน้ำจุดไหนที่มันสุ่มเสี่ยงแตกเพิ่มหรือไม่ หน่วยงานก็ต้องไปดูอย่างตอนนี้น้ำระบายมาแล้วจุดไหนคันกั้นน้ำมันจะแตกหรือมีการซ่อมไปบ้างแล้วหรือยังต้องให้พื้นที่เนี่ยแหละค่ะเป็นคนประเมิน
ครับ
ก็เลยถามอาจารย์ว่า อาจารย์แล้วปีนี้ถือว่าน่าห่วงหรือไม่ อาจารย์เสรีพูดชัดเจนนะคะว่าน่าห่วงเพราะก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำจะขึ้นไปแตะตรงจุดไหนอาจารย์มองว่าถ้าหากการระบายน้ำมันอยู่ที่ สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอัน
สามพัน สามพัน ลูกบาศก์เมตร
ขออภัย สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอันนี้ถือว่าน่าห่วงนะคะก็ต้องรอดูน้ำที่สุโขทัยจะลงมาขนาดไหนเพราะน้ำจากอุตรดิตถ์เนี่ยมันลงมาสุโขทัยน้ำปล่อยสูงสุดอยู่ที่ไหนก็ต้องไปดูด้วยตอนนี้น่าจะเลยปี
ครับ
หกห้า มาแล้วอาจารย์บอกค่ะ และที่คนกังวล แต่อย่าให้กังวลเพราะอะไรอย่ากังวลมากตรงที่มันไม่ถึงปี ห้าสี่ นะคะแต่ก็ถือว่าน่าห่วงฟังเสียงรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตค่ะ
เออแล้วก็มันมีโอกาสแตะไงตอนนี้มีโอกาสแตะไปหกห้าแล้วใกล้แล้ว เออก็คือถ้าถ้ามันมาสองพันแปดตอนนี้เขาปล่อยแล้วตอนนี้คือปีหกห้าแล้วแหละ
อืม อืม
อืมตอนนี้ก็ต้องดูว่า มันจะไปกระทบตรงไหนแรงบ้างเพราะว่าปีหกห้าเนี่ย มันพฤติกรรมคันแตกมันก็ต่างจากปีนี้
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าแตกตรงไหนบ้างไงเป็นปีนี้มันก็พูดว่าต้องต้องประเมินให้ได้ว่า น้ำลงมาแล้วเนี่ย นะครับมีคันแตกมีการป้องมีการยกคันตรงไหนแล้วทำให้น้ำไปที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นรายละเอียดเชิงพื้นที่มากเราบน ส่วนกลางเนี่ยไม่สามารถประเมินได้หรอกมันต้องเป็นเรื่องพื้นที่ ไม่ดี
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ถือว่าน่าเป็นห่วงถูกไหมคะ?
คือเป็นห่วงตรงที่ว่าเรายังไม่รู้ว่าสองพันแปดเนี่ย มันจะขึ้นไปถึงจุดไหนไงก็คือหมายว่ามันจะปล่อยตอนนี้เรามองว่าสถานการณ์อาจจะไปถึงประมาณ
อืม
สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
ซึ่ง ก็พูดง่ายต้องรอดูว่าขณะนี้น้ำที่อยู่ที่สุโขทัยตอนนี้ นะ น้ำจากสุโขทัยจะลงมาขนาดไหนคือตอนนี้น้ำจากอุตรดิตถ์มันลงมาถึงสุโขทัยแล้ว
อืม
นะตอนนี้สุโขทัยจะลงมาเท่าไหร่แล้วก็อุทัยธานีซึ่งตกเมื่อวานนี้จะลงมาเท่าไหร่เนี่ยหลายๆทั้งปวงมันต้องประเมินว่า
อืม
ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะปล่อยสูงสุดที่เท่าไหร่ซึ่งคาดว่าวันที่สามเนี่ยมันจะชัด ว่าน่าจะรู้แล้วว่าระดับสูงสุดมันจะอยู่ที่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ งั้นเท่ากับว่าตอนนี้ก็น่าห่วงว่าจะเหมือนปี หกห้า หรือไม่ ถูกไหมคะ?
ตอนนี้มันน่าจะเลยปีหกห้าไปแล้วเพราะว่ามันสองพันแปดแล้ว
อืม
แปดแล้วแต่สองพันแปดไปแล้วครับ
ค่ะ แล้วที่ ค คนกังวลว่าจะเหมือนปี ห้าสี่ ตอนนั้นล่ะคะ
มันไม่น่าถึงอืมคือประมาณนั้น
ไม่น่าถึง
ไม่น่าถึงห้าสิบ
ถ้าฟังแบบนี้คุณผู้ชมอาจารย์บอกว่าตอนนี้คือมันอาจจะไม่เท่าปี ห้าสี่ แต่มันเลยปี หกห้า มาแล้ว
ครับ
ดังนั้นบทเรียนจากน้ำท่วมปี หกห้า ก็แสดงให้เห็นเรื่องของการประเมินผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่จะต้องดูนะคะว่าในระดับชุมชนนั้นใครจะเป็นเจ้าภาพประเมินสถานการณ์กันได้หรือไม่ยังไงอันนี้สำคัญ
นี่ไงครับคุณผู้ชมเราติดตามข่าวกันไว้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกแต่ว่าถ้าหากว่าไม่เตรียมพร้อมเดี๋ยวถ้าน้ำมันมาจริงๆมันอาจจะไม่ทันท่วงทีถูกไหมล่ะโดยเฉพาะชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็รอฟังคำเตือนเป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะทีนี้ในขณะที่หลายจังหวัดเจอเรื่องของน้ำท่วมไปบางบานพระนครศรีอยุธยาหรือก็แล้วแต่นะครับที่เจอเรื่องของน้ำท่วมขังเดี๋ยวขอแบบเปลี่ยนอารมณ์หน่อยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
จะได้แบบเผื่อจะยิ้มออกได้กับคลิปคลิปนี้เด็กๆเนี่ยแม่เหมือนมีความสุขเหลือเกินนะครับ ยังไงล่ะครับนี่โอ้โหอ้าวก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเมื่อวานที่เกาะเกร็ดเองเนี่ยเด็กๆก็เล่นน้ำกันเต็มเลยเขาก็คือแบบพอน้ำมันมาน้ำกับเด็กนี่มันอยู่คู่กันถูกไหมล่ะ
อ่า ใช่
ลูกหลานใครเอาลอยตามน้ำมาเก็บได้ที่ท้ายซอย
นี่
อ่า
และดูทุกคนเล่นน้ำกันกับน้ำที่มันไหลเชี่ยวมาเนี่ยนะคะอย่างสนุกสนานถอดเสื้อผ้ากันไว้
ใช่
<laughs> ตรงที่กระสอบทราย
<laughs> อ๋อเล่นน้ำแบบนี้อ่ะมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับในขณะที่อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะสิ่งที่มันมากับน้ำนี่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 อ้าวให้ดูก่อนครับคือปลามากับน้ำครับ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ น้ำท่วมหน้าร้าน นักรบครับนักรบ น้ำท่วมได้ปลา ไหนชดเอายาวๆดิ นี่ครับน้ำท่วมหน้าร้านเรา
โอ้โหตัวใหญ่นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> อาจจะดูโหดร้ายไปนิดนึงแต่ว่านี่ฮะเวลาที่เขาเจอปลามันก็เรียกว่าเป็นเป็นโชคใช่ไหมล่ะ
เออ
เออมากับน้ำปลาอุ้ยตัวใหญ่ทีเดียวเชียว
ใหญ่ปลาชะโดนี่ทำอาหารได้หลายเมนูไหมคะ
ทำได้
อ๋อ
ทำได้หลายอย่างมากแล้วก็หลายคนบอกว่าจับไปเถอะเพราะว่ามันเป็นแบบสัตว์ที่ไปกินลูกปลากินสัตว์เล็กสัตว์น้อยแทบจะสูญพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจัดช่วงของฤดูการล่าชะโดไง
อ
อื่านี่แล้วมันมันดุด้วยนะถ้าบางทีเจอในน้ำอ่ะเคยเห็นปะล่ะคนที่โดนชะโดกัดหรือโดนชะโดตอดอะไรอย่างงี้นะฮะอ้าวนี่ฮะก็คุณผู้ชมเป็นคลิปที่เราเห็นกันเลยว่าอ๋อจะได้คลายเครียดหน่อยในช่วงนี้ครับบางจังหวัดที่เขาท่วมนานๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะยังไงล่ะนะ
ม ค่ะ อืม ใช
อื่ ม
ส่วนอีกคลิปค่ะคือว่าจะไม่เปียกแล้วนะ
ยังไงยังไง
แต่สุดท้ายเปียกจนได้ค่ะก็น้ำมันท่วมแบบนี้คุณผู้ชมดูสิผู้ปกครองเหมือนไปเอาปุ๊บนี่เห็นปะมองทันปะ คืออุตส่าห์ขี่หลังหนูหนูน้อยค่ะเหมือนกับมีผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียนปลุบ มันเหมือนเป็นเจอร่องถนนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็พลุบลงไปต้องเดินลุยน้ำสุดท้ายก็เปียกนะคะคุณผู้ชมนี่
ครับ อุ้ย
นี่เป็นอีกคลิปที่แชร์ในโซเชียลนะคะคุณผู้ชมตอนนี้หลายพื้นที่เจอสถานการณ์น้ำแตกต่างกันไปนะคะ
ครับ